โอ้ no โอ้ my god เสียงนี้มาแต่ใส ถอดครับถอด ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นถอดอย่างเดียว หาเสียงดัง หาให้พ้อหาให้เจอ ลูกค้าโทรแบบเร่งด่วนครับ เครื่องของคุณจะระเบิดแล้วรีบมาด่วนวสาน <laughs> เอาครับถอดพี่น้อง
นี่ถอด
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุนครับ
ตังถอดของลงมา
พบกันอีกแล้วเช่นเคยครับบ่าวอีสาน สะเดาหวานบ่าวอิสานใต้ มื้อนี้มาซ่อมเครื่องเสียงดัง อินระเบิดแล้วลูกค้าว่าให้ฟ้าวมาเฮ็ดมาทำ อย่ามันระเบิดใส่ร้านเขาสั่นว่า มาฮอดแล้วก็ถอดครับพี่น้องหนากระดาษติด เห็นว่าถาด สองดังซั่นนี่มันติดอยู่หม้องนี้พี่น้อง
นี่ครับนี่นะ
เสียงดังป้อมอ๋อมาหาเบิ่งดู หาบ่ยากครับพี่น้องครับ หาเบิ่งเฟืองต่างๆนานาเฟืองแตก โอ้ยหายากดิเสียงดังนี่ หาลังมองหามัดมือกับบ่พอ ส่วนสิพ้อแต่ละหม่องพี่น้องเอ้ย สุยจับจุดได้ว่ามันดังจากหม่องใด
ส่งที่
หากันยากขนาด
เยอะ
เอาเช็คไปทีละตัวครับเฟือง เช็คไปเรื่อยๆครับ อะไรหมุนได้ก็หมุนครับหมุนเบิ่งดูมันแตกบ่
ก่อนอื่นครับต้อง
ถ้าผิดปกติหม่องใดก็หม่องหันละ
แยกออกก่อน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ซ่อมยาก
โอ้โหวันนี้ พูดภาษาอะไรอ่ะชอ
เราจะจับจุดไม่ได้ว่ามันดังมาจาก ส่วนไหน
หาครับหา ฟังหูเรียงวะเนาะ เอาฟังรู้เรื่องไหมชอนภาษานี้ อ่าหมุนหมุนดูชอนหมุนดู หาเจอชอนตัวนี้มันแตกตัวนี้มันหักชอนหาดู
ถ้าติดตรงนี้ก็จะมีแกนตรงนี้
เสียงนี้มาจากไหนชอน อ๋อ เสียงมาจากไส
สอง
หาครับหาตัวนี้หมุนได้ก็หมุนครับ ดูเฟืองแต่ละตัวนะครับว่ามันแตกมันหักมองใดเฟืองตัวไหนแตกเฟืองตัวไหนหักเสียงดังจากตำแหน่งไหน บางทีใช้เวลาหาเป็นวันครับกว่าจะได้ยินเสียงกว่าเสียงนี้จะดูว่าตรงไหนนะครับ ตัวนี้ปกติก็ไปดูที่ใบพัดซิมีอะไรแตกอะไรหักไหม หาเบิ่งเฟือง หาเบิ้งพี่น้องหาเบิ้ง โอ้นี่เลย
โอ้ เจอแล้วครับนี่ ครับ เห็นไหมครับนี่ หัก หักเราก็จะมา แก้ไขกัน เดี๋ยวขอดูอะไรก่อน มีไหม นี่ครับ ได้อะไรมาแล้ว ได้มาแล้วก็ทำการเปลี่ยน เสียงดังนะครับ เห็นไหม เห็นไหมหัก หักและก็ซ่อม ซ่อมคือเก่า
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับแล้วก็มาทำการเปลี่ยนละครับได้มาแล้ว
โอ้ แน่นจังพี่น้องเอ๋ย ตัวโมเทพ อะไรขั้นเทพครับ ใส่ไปเลย
นี่ครับอะไรนี้ก็ทำมาพอดีพอดีแล้วนะครับใส่เข้าไปมันลงล็อกพอดี นี่เป็นล็อกพอดีแล้วกันล็อกน็อตให้เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับท่านที่คิดอะไร แต่ละตัวนะครับโอ้ สุดยอดสุดยอด อัจฉริยะจริงๆ
เป็นพอดีพอดี
นี่เสร็จได้แล้วครับประกอบเลยพี่น้องเอ้ยขันน็อตใส่ล็อกไว้ บ่มีหักบัดเลย
ถ้าเราจะซ่อมเสียงแบบนี้ได้ครับ
ใส่เข้าไป
ต้องหาเสียงให้มันพอครับ ว่าเสียงมันอยู่หม่องใด ถ้าหาเสียงพวกอ่ะ ไม่ยากครับ นี่เราหาเสียงพอเนี่ยครับ เปลี่ยนอะไรเลย เนี่ย ก็ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน เนี่ย เสร็จแล้วก็ประกอบเลยครับ แล้วก็ประกอบ เสียงดังนี่ก็เป็นอาการที่ซ่อมยาก อีหลีครับพี่น้อง เครื่องเสียงดังนี่ซ่อมยากอีหลี เป็นอย่างก็ซ่อมยากวะดิ สิบอก เหตุผลที่ว่าเครื่องเสียงดังซ่อมยาก คือเราไม่รู้ว่ามันดังมาจากหม่องใด ก็ต้องหาหม่องมันดังให้ได้ก่อนพี่น้อง ถ้าพูดว่าดังว่าจากหม่องใดกับหม่องนั้น ซ่อมยาก ก็จะกลายเป็นง่าย เสร็จแล้ว บ่มีหัก ประกอบได้เลย โอเคครับ ประกอบได้เลย เป็น ถึงก็ยากหรอกพี่น้อง ก็รู้ว่ามันดังอะไรกันสองไม้ครับ มันดังอย่างเงี้ยกับเฟื่องแตกแล้วไม่อย่างหรอก ไม่คิดหลาย คิดหลายสมยาก แต่ว่าต้องสังเกตดีๆเลยหามอง คือมันดังอะไร หูมองมันได้ก็โอเคเลยล่ะ ถ้าหูมองมันได้ก็โอเค ไป จบข่าว เนี่ยมาเลย ถาดสองยังไม่มันดังโลก่อน สองแผ่น ฟังเสียงครับ ฟังเสียงซอยกันพี่น้อง ดังวะ อันนี้เงียบเลย อะไรเขาดี อะไรดีมีชัยไปกด เนี่ย ก็สมบ่ยากครับแต่ว่าก็ต้องหา มองให้มันพอ เนาะ ต้องหาว่ามัน มองใดมันที่แบบทำให้เสียงดังได้ คือผมว่าจับเสียงให้ถือกันไป ว่าเสียงมันอยู่หม่องใดนะ ถ้าจับเสียงถือมันก็สมง่ายครับ เสียงดัง ไม่ยากอย่างที่คิด
นี่แหละครับเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งภารกิจ
อ่านก่อนดู
ดูแลชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อันนี้เด้อครับเด้อ ต่อไปพ้อกันในกันเสียมาเล่าสู่กันฟัง ว่ามันเป็นจังใด สาเหตุจากไหนนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยครับคลิปนี้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับจุบ
ครับ เอา เลย <laughs>